สวัสดีจ้าเด็กๆ สวัสดีเช้าวันพุธนะ วันนี้อากาศเย็นสบายนะใช่ไหมเด็กๆ อากาศเย็นขึ้นนะ เด็กๆต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ รู้ว่าอากาศหนาวหนูก็ใส่เสื้อหนาวแขนยาวๆนะ และตอนกลางคืนห่มผ้าห่มด้วยนะ ถ้าอากาศไม่เย็นนะลูก คุณครูเป็นห่วงสุขภาพเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้วันพุธ ครูขอออกกำลังกายนิดนึงนะ เพราะครูรู้สึกว่ามันจะหนาว โอเคไหมอะมาออกกำลังกายพร้อมครูไหมลูก อ่า ถ้าใครอยากออกกำลังกายพร้อมครูหนูก็ยืนขึ้นเลยนะ แล้วก็ทำท่าตามคุณครู ถ้าร้องเพลงได้หนูก็ร้องตาม โอเคไหมคะ <coughs> เพลงเดิมเนาะ นายจำได้อยู่ อ่า พร้อมแล้ว มาออกกำลังกายกัน ยกมือเออไม่ใช่ ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ชูมือขึ้นบอกไปมา ยกมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ชูมือขึ้นบอกไปมา กางแขนขึ้นและลง ยกแขนขึ้นแต่ไหล่ กางแขนขึ้นและลง ชูมือขึ้นหมุนไปรอบตัว เอาใหม่นะ กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ชูมือขึ้นบอกไปมา กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ชูมือขึ้นบอกไปมา กางแขนขึ้นและลง ยกแขนขึ้นแต่ไหล่ กางแขนขึ้นและลง ยกแขนขึ้นแต่ไหล่ ชูมือขึ้นหมุนไปรอบตัว เป็นไงบ้างเด็กๆฝึก ฝึกทำกันได้นะ ออกกำลังกายทุกวันทำตามท่าที่คุณครูสอนนั่นแหละนะ วันนี้โอ้ยรู้สึกเหนื่อยจังเลยออกกำลังกายเนี่ย ถ้าออกทุกวันมันก็จะไม่เหนื่อยขนาดนี้นะ อ่ะ วันนี้วิชาภาษาไทย คุณครูผู้จะพาเด็กๆเนี่ยไปผสมคำสระเอาที่มีพยัญชนะสองตัวอยู่ตรงกลางนะ เราจะออกเสียงยังไงเราไปเรียนรู้พร้อมคุณครูกันเลยจ้า
ฝึกอ่านคำที่ประสมสระเอา มีพยัญชนะต้นสองตัว เรามาเริ่มสะกดคำตัวแรกกันเลยนะเด็กๆอย่าลืมอ่านสะกดคำตามคุณครูด้วยนะจ๊ะ เกลา สะกดว่า กลอเอาเกลา เขา สะกดว่า ขอลอเอาเขา เปล่า สะกดว่า ปลอเอาเปล่าไม่เอกเปล่า เหงา สะกดว่า หองอเอาเหงา เหมา สะกดว่า หอมอเอาเหมา เหลา สะกดว่า หอลอเอาเหลา เหล่า สะกดว่า หอลอเอาเหลาไม้เอกเหล่า เหว่า สะกดว่า หอวอเอาเหวาไม้เอกเหว่า เกล้า สะกดว่า กรอเอาเกลาไม้โทเกล้า เง่า สะกดว่า หองอเอาเหงาไม้โทเง่า เล่า สะกดว่า หอลอเอาเหลาไม้โทเล่า เศร้า สะกดว่า สอรอเอาเสาไม้โทเศร้า เคล้า สะกดว่า คอรอเอาเคราไม้โทเคล้า เครา สะกดว่า คอลอเอาเครา เมื่อกี้เด็กๆอ่านไปทั้งหมดสิบ สี่คำนะคะ เป็นไงยากไหมลูก ยากเนอะ ยากพอสมควรนะ เพราะว่า มีพยัญชนะสองตัวนะ แล้วการ เอ่ออ่านสะกดคำเนี่ย มันจะไม่เหมือนเอ่อคำที่มีพยัญชนะแค่ตัวเดียวนะคะ เด็กๆเนาะ อ้าว เดี๋ยวเราเรามาสะกดพร้อมครูอีกหนึ่งรอบนะ คอรอเอาเครา หอมอเอาเหมา หองอเอาเหงา ขอรอเอาเขา กอรอเอาเกลา หอรอเอาเหลา คอรอเอาเคราไม่โทคราว กอรอเอาเกลาไม่โทเกล้า สอรอเอาเสาไม่โทเศร้า หอรอเอาเหลาไม่เอกเหลา หอรอเอาเหลาไม่โทเล่า หอวอเอาเหวาไม่โทเว้า หอวอเอาเหวาไม่เอกเหวา ปอลอเอาเปาไม่เอกเปล่า เด็กๆอย่าลืมกลับไปอ่านทบทวนด้วยนะคะ เด็กๆเปิดคลิปย้อนหลังแล้วพยายามฝึกอ่านตามคลิปที่คุณครูสอนนะ หรือไม่เด็กๆก็อ่านในหนังสือเรียนนะคะ เด็กๆห้ามทิ้งไปล่ะและยิ่งเพราะว่ายิ่งเรียนมันยิ่งจะยากขึ้นนะ คุณครูขอฝากไว้นะคะ มาดูการบ้านสำหรับวันนี้เด็กๆเปิดไปที่หน้า เก้าสิบ และก็หน้า เก้าสิบเอ็ด นะคะ วันนี้ทำสองหน้า ข้อสอง มาดูหน้า เก้าสิบ ให้นักเรียนเติมสระเอาแล้วฝึกอ่านคำนะ หนูเติมสระเอา แล้วหนูก็ฝึกอ่านคำนะ แล้วก็เอออัดคลิปมาส่งครูด้วยก็ได้นะ ครูจะได้รู้ว่าเออเด็กอ่านได้หรือไม่นะคะ ข้อสาม ให้นักเรียนเขียนคำใหม่ให้ถูกต้อง เหมือนเดิมให้เด็กๆเนี่ยดูรูปภาพ นะว่ามันตรงกับพยัญชนะใดหนูก็เขียนมาแล้วก็ฝึกอ่านเช่นเดิมนะคะ ต่อไปข้อสี่ให้นักเรียนเขียนคำสระเอาจากภาพแล้วฝึกอ่านให้ภาพมา และหนูก็เขียนคำที่มีผสมด้วยสระเอาตามลูกศรที่เขาชี้เลยนะคะ เด็กๆดูลูกศรนะ ต่อไปข้อห้าให้นักเรียนคัดคำที่กำหนดให้สวยงาม จะมีคำว่าน้ำเน่ากำดาว ทางเข้า แล้วก็มันเผาเด็กๆเขียนให้สวยนะคะ ต่อไปข้อสุดท้าย ให้นักเรียนเขียนสรุปความรู้เรื่องสระเอา นะ คุณครูก็ ใส่ไว้ให้แล้ว เด็กๆก็เขียนเอ่อตามคุณครูนะ ลอกลงไปในหนังสือเลย มาดูเอ่อ ข้อความแรก สระเอาเป็นสระเสียงสั้น ประกอบด้วยสระเอและสระอา เขียนไว้หน้าและหลังพยัญชนะต้น งานนี้นะ ถ้าใครเสร็จวันนี้ก็ส่งวันนี้ ครูจะให้ส่งภายในไม่เกินวันศุกร์นะคะ เด็กๆ ตั้งใจทำนะ ถ้าถ้าเสร็จแล้วหนูก็ลองอัดคลิปส่งคุณครูดูซิว่าคำเหล่านี้หนูอ่านได้ไหมคุณครูอยากฟังเสียงหนูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆ บ๊ายบายแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันจ้า สวัสดีค่ะ